คนเกิดวันพุธกลางคืนนี่นะครับ เขาไม่ใช่คนธรรมดาเลย ถ้าคนวันอื่นๆ ใช้เหตุผล คนวันพุธกลางคืน ใช้สัญชาตญาณ เขาไม่พูดเยอะแต่รู้เยอะ เขาไม่แสดงออกแต่สังเกตทุกอย่าง เขาอาจดูเงียบๆ ลึกลับ ไม่ชอบอยู่ในที่จอแจ แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความคิดและคำถามที่ลึกเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ เขามักเป็นคนที่ใครก็เดาไม่ออก อยู่ใกล้แล้วสงบ แต่ก็รู้สึกว่าเขาซ่อนอะไรบางอย่างไว้เสมอ และใช่ครับ คนวันพุธกลางคืนไม่ไว้ใจใครง่ายๆ เพราะเขาเคยเจ็บ เคยพลาด เคยผิดหวัง จนวันนี้เขากลายเป็นคนที่เลือกที่จะเงียบ มากกว่าพูดอะไรให้เสียใจทีหลัง แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เขาก็ยังเป็นคนที่มีน้ำใจและพร้อมช่วยเหลือเสมอ แค่ไม่ได้แสดงออกให้ใครเห็นง่ายๆ เท่านั้นเอง คนพุธกลางคืน รักอิสระ ชอบความเป็นส่วนตัว เป็นนักคิด นักวางแผน นักพัฒนา แต่ถ้าใจเขาอยากทำอะไรแล้ว ไม่มีใครหยุดได้ เขาดูสุขุม แต่ในใจมีไฟ เขาดูนิ่ง แต่ถ้าต้องสู้ เขาสู้จนถึงที่สุด วิธีเสริมดวงคนเกิดวันพุธกลางคืน ทำบุญเกี่ยวกับที่สงบ เช่นบริจาคโลงศพ บริจาคให้โรงพยาบาล คนไร้บ้าน หรือช่วยเหลือผู้ล่วงลับ สวดมนต์ในที่เงียบ หรือสวดบทแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร จะช่วยเปิดทาง ใส่เสื้อสีเทา ดำ น้ำตาลเข้ม หรือม่วงเข้ม จะช่วยเสริมพลังลึกในจิต อยู่กับธรรมชาติยามเช้าหรือยามค่ำเพื่อรีชาร์จพลังในแบบที่คนพุธกลางคืนต้องการ และสิ่งสำคัญที่ผมอยากบอกคือ แม้โลกจะไม่เข้าใจคุณทั้งหมด แต่คุณต้องเข้าใจตัวเองให้ชัดเจน เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครมาชี้ทาง คุณเกิดมาเพื่อเดินในเส้นทางที่คนอื่นไม่กล้าเดิน ขอแค่คุณอย่าหลบเลี่ยงความจริงในใจ อย่าซ่อนความสามารถไว้เพราะกลัวผิดหวัง และอย่ากลัวที่จะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะคนเกิดวันพุธกลางคืน ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผู้ตาม แต่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำที่ไม่ต้องประกาศตัว เงียบแต่ทรงพลัง อ่อนโยนแต่แน่วแน่ และสุดท้าย คนแบบคุณจะกลายเป็นคนที่ทุกคนกลับมามองหา ในวันที่โลกเริ่มวุ่นวายเกินไปครับ